เอามา ต่อแล้ว ลำดับจำกัดแล้วก็ลำดับอนันต์คืออะไรคือเมื่อกี้เราเรียนเรื่องของลำดับไปแล้วถูกไหมฮะแล้วเราก็ทราบว่าลำดับเนี่ยมันคือเลขที่มันเรียงต่อกัน นะเลขที่เรียงต่อกัน แล้วลำดับมันก็จะมีพจน์ที่หนึ่งพจน์ที่สองพจน์ที่สามพจน์ที่สี่อย่างเงี้ยแล้วก็ไปเรื่อยๆถูกป่ะไอ้แต่ละพจน์เนี่ย มันก็คือ เอ่อเลขใช่ไหมเลขเลขหนึ่งเลขสองเลขสามเลขสี่แทนเข้าไปในสมการบางอย่างนะครับ อย่างนี้เราเรียกว่าลำดับเพราะนั้นผลของลำดับแล้วเนี่ยมันจะมีอนุกรม ยังไม่พูดถึงอนุกรมแล้วกันมันจะมี pattern นะฮะมันจะมี pattern เช่นมันห่างกันสอง บวกสองบวกสามบวกสี่หรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะมี pattern นะครับ เดี๋ยวใน เอ่อเอกสารต่อๆไปเขาจะค่อยๆพาเราคุยขุดคุยเรื่องพวกนี้ว่าแล้วลำดับมันจะมี characteristic มีเขาเรียกว่าอะไรคุณลักษณะมี pattern ยังไงหรือว่ามีกี่ชนิดแล้วแต่ละชนิดเนี่ยทำอะไรต่อไปได้และที่สำคัญในคณิตศาสตร์คือทำให้ทุกอย่างมันเป็นสูตรครับผม เดี๋ยวเขาก็จะพูดถึงว่าแล้วลำดับประเภทนี้เรามีสูตรในการคำนวณอย่างไรโอเคไหมไว้ถึงตรงนั้นแล้วเดี๋ยวเรามาโฟกัสกันตอนนี้เราเหมือนแบบเรียนเรียนไปเรื่อยๆทบทวนไปเรื่อยๆนะ อ่าดูต่อ ลำดับจำกัดแล้วก็ลำดับอนันต์นะฮะเขาบอกว่า โดยทั่วไปแล้วลำดับแบ่งออกเป็นสองชนิด อันนี้คือกำลังพูดถึงชนิดของลำดับนะกลุ่มที่หนึ่งเรียกว่าลำดับจำกัดกลุ่มที่สองเรียกว่าลำดับอนันต์ ลำดับจำกัดหมายถึงลำดับที่มันมี เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม ไปจนถึง เอ เอ็น น่ะแล้วเราพบว่าลำดับดังกล่าวพจน์ที่หนึ่งไปจนถึงพจน์ที่สิ้นสุด n เนี่ยเป็น พจน์จำกัด งงไม่งง มีพจน์ที่ n เช่น เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม เอ สี่ แล้ว n เท่ากับหกอย่างเงี้ย ก็มี เอ ห้า แล้วก็ เอ หก แล้วจบ
ได้อะไร
ใช่ มีพจน์ที่ n นะฮะ งั้นเราก็ตอบได้เลยว่าลำดับอนันต์คือลำดับอะไรฮะ ก็เขียนไปเรื่อยๆจนถึงพจน์ที่ n แล้วก็มามีพจน์ต่อจาก n น่ะ คือไม่จบอะไปเรื่อยอะ มี เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม เอ สี่ เอ ห้า เอ หก ไปเรื่อยๆจนถึง เอ เอ็น แล้วก็มี เอ เอ็น บวกหนึ่ง n บวกสอง คือไปเรื่อยๆเลยไปเรื่อยเลย เพราะว่าเลขจำนวนนับเนี่ยมันนับไปได้เรื่อยๆใช่ไม่ใช่ โอเคไหม ใช่นับไปได้เรื่อยๆนะฮะ เพราะนั้นเราจะพบว่า ลำดับดังกล่าวเนี่ยเริ่มจากพจน์ที่หนึ่งจนถึงพจน์ที่สองไปเรื่อยๆไม่มีที่สิ้นสุดนี่คือ keyword นะฮะ ลำดับอนันต์คือไม่มีที่สิ้นสุด
ก็ แต่ว่า
ย่อ ไม่สิ้นสุด
ไม่ลงเลย
นะฮะ ไม่มีที่สิ้นสุดนั่นเอง หมายถึงพจน์ที่ n เนี่ยไม่ใช่พจน์สุดท้ายนะครับ แค่นี้จบแล้ว อ่าต่อไปนี้เรากำลังจะเรียนเรื่องของ เอ่อคุณสมบัติหรือว่าหน้าตาของลำดับนะครับชุดที่หนึ่งเรียกว่าลำดับเลขคณิต พวกนี้เป็นความรู้ใหม่นะค่อยๆฟังไปตรงไหนที่ฟังไม่ทันบอกเดี๋ยวพูดใหม่พูดซ้ำนะฮะ ลำดับเลขคณิตคือลำดับที่มีเงื่อนไขว่าผลต่างของพจน์ที่อยู่ติดกันก็คือเอาพจน์หลังลบพจน์หน้าหรือจะเอาพจน์หน้าลบพจน์หลังก็ได้นะเพราะว่าเป็นพจน์ที่อยู่ติดกันนะครับ มีค่าเท่ากันเสมอ เราเรียกผลต่างนี้ว่าผลต่างร่วม ไม่ครูต้องทำอย่างนี้ ผลต่างร่วม มีค่าเท่ากันเสมอ อย่า มีมีชีทใช่ไหมก็ขีดไปสองอันนี้นะครับ อันนี้ปริ้นออกมายังอ่ะ
ยังเลย
แต่จำได้ว่าเคยให้ตั้งแต่แรกๆเลยใช่ป่ะให้ทั้งชุดเลย
พอลืมไปแล้ว
หมดอายุไปแล้ว <laughs> ไม่ไม่เป็นไรก็เดี๋ยว ก็ดูดูไปแล้วเดี๋ยวค่อยค่อยเอาไปขีดขีดก็ได้ หรือเดี๋ยวเซฟ ไฟล์นี้ให้อีกรอบนึงตรงไหนที่ขีดมันจะได้แปะเข้าไปด้วยแล้วก็ปริ้นอันนี้ทีเดียวเนาะดีไหม นะฮะ เอาล่ะ ผลต่างร่วมนะฮะจะต้องมีค่าเท่ากันเสมอนี่คือ keyword ของลำดับเลขคณิต เรามาดู ถ้าเราให้ เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม เอ สี่ เป็นลำดับเลขคณิตนะฮะนั่นหมายความว่าเอา เอ สอง ลบ เอ หนึ่ง เอ สาม ลบ เอ สอง เอ สี่ ลบ เอ สาม ลบไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยคือเอาตัวหลังลบตัวหน้าเนี่ย จะได้ค่าเท่ากัน นะฮะ โดยทั่วไปเรานิยมเรานิยมเขียนลำดับเลขคณิตในลักษณะดังนี้ครับ เอ หนึ่ง ความหมายคืออย่างนี้นะ ตรงนี้มันเขียนไม่จบนะเนี่ยขอพิมพ์เพิ่มหน่อย จะเขียนเพิ่มได้ยังไงเดี๋ยวดูก่อน ปึ๊บ ตรงนี้จะต้องเท่ากับตัว d dog ครับผับ โอเค อ่ะเก็ตไหม อ่ะดูดูบนจอเก็ตไหม เฮ้ยหลับแล้ว อะไรเนี่ย ตื่นกี่โมงเนี่ย ทำไมทำท่าแบบเหมือนแบบกูจะหลับตลอดเวลา
ถึงเก้าโมงครึ่ง
ก็ตื่นใกล้ๆเรานะเราวันนี้เราก็ตื่นเก้าโมงครึ่งแบบโอ้ดีมากเลยวันนี้นอนเยอะ
เมื่อคืนหลับหลับง่ายหน่อยเพราะว่าเมื่อวาน